แบับนี้วันที่14มีนาคม2568เป็นวันที่70ข้าพเจ้านายพัฒนาพรธรรมจารีขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสุตรพระปริษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิ หนึ่งบอโสดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวารเลสุตระคชันตุเทวตาสัทมังมุนิราชาสาสุนันตุสักขโมคดัง สัเคกาเมจะรุเไปคิลิสิขาระตะแตจันตะลิเเควิมาเนที่เปรเทจะคาเมตรวนคหเนเคหวัตุมหิเคเต,เตพุ่มมาจจย,ยันตุเทวะชะละทละวิสมยคาคาันทัพนนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนีวราวจานะสาทวเมสุนันโตธรรมสวนรกาโลอายยมพาทันตาธรรมสวนรกาโลอายยมพาทันตาธรรมสวนรกาโลอายยมพาทันตาสองบทบูชาพาระรัตนไต อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะสามบทกับพระรัตนาไตอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเดมิสวาขาโตภควตาธโมธรรมังนมัสามิสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆสังฆังนมามิ สีบทสวดนามาการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสนนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสนนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคัมภนาปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตัตติยมปีพุทธังสรานังกัชฉามีตัตติยมปีธรรมังสรานังกัจฉามีตัตติยมปีสร้างขังสรนังกัชฉามีหกบทสัจจกิริยคถานทิเมสรานังอัญญบุโดเมสรานังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสธิเมโหตุสัพพธาณธิเมสรนังอัญญธรรมโมเมสรานังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสธิเมโหตุสัพพธา นาทีเมสารนังอัญยังสร้างโคเมสารนังวรังเอเตนะสัตจวัเชนะโสถีเมโหตุสะบดาเจ็ดปรสศดมหาสมัยสูตรเอวะเมสุตัง เอกังสมัยยังพักควาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสรังแคนาสัทงปัญจมาเตหิภิกุสเตหิสเบให้วาอารันเตหิลาสหิจาโลกธาตุหิเดวตาเยปุเยนาสันนิปติตาห้อติพักวันตังดศสนายภิกุสักขันจาราโคจตุนางสุทาวสกายิกานางเดวานางเอตาราโหสิยังโคพักควาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสรังแคนาสัทงปัญจมาเตหิภิกุสเตหิสเบให้วาอารันเตหิลาสหิจาโลกธาตุหิเดวตาเยปุเยนาสันนิ ปฏิตายที่พระขวันตังดสนายาภิกุสังขานจ่าญาณุนามยัมปิเยนะพระขวัติโนปสังกามียะมุปสังกเมตวะพระขวัตโตสันติเกปาเจกขาธาภิสศยามาเต อาราพุตตาเดวตาสยธาปินามาบาลวะปุริโสสัมมิชิตังวะบาหังปัสสริยาปัสสริตังวะบาหังสัมมิเชียะเอวะเมวะสุธาวะเสสุเดเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปุระโตปะตุระหังโสอาราพุตตาเดวตาภะคะวันตังอภิวาเดตะวะเอกามตังอัฏฐังโสเอกามตังถิตาข้อยกเดวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคัทังอภาสิมหาสมยโยปวันนะสเมิงเดวะกายาสมาคตาอะคาตัมหะอิมานธรรมะสัมยังดะคิตายะวะอปาราชิตัสังขันเต ท้าข้ออปาราเดวตาภะคาวาโตสันติเกอ,อิมังคาทังอภาสิตาตระพิคาวาสมาดาหังสูจิตังอัตโนชุกมะกังสูสาราธิวเนตานิคขเหตวะอ,อินดริยานิรักขติปนิสตาติท้าข้ออปาราเดวตาภะคาวาโตสันติเกอ,อิมังคาทังอภาสิเฉตวะขิลงังเฉตวะปะลิขังอินะขิลงังหะจัตหัวอัจจัมเนชา เตจารันติสุทธาวิมลราชจขุมาตาสุดันตาสุสุนะคาเตยราโคอปาราเดวตาภะคาวตสันติเกอิมังคารังอภาเสเยเกจิบุดังสารนังคาตาเสนาเตคามิสติอปายภูมิปะหายมนุสังเดหังเดวกายังปริปุเรสันเตเตยราโคภะคาวาภิโคะมันเตเสเยภูเยนะภิคเวดัสสุลกานาตุสุเดวทัสสันิปติตา โมติตตะทาขะตังดัสานายาภิภุสังขานจะเยปิเตภิกขเวใหสุงอิติตมัทธนานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควันตานังเอตตปรมายเยวเดวตาสัณิปติตาอเฮสุงสยยาท่าปิไม่หังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธนานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควันตานังเอตตปรมายเยวเดวตาสัณิปติตาภวิสันติสยยาท่าปิไม่หังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเดวกายานังนามานิกิตติสมิภิกขเวเดวกายานังนามานิเดสิสมิภิกขเเววดกัยาาานนนงมิ ตังสุณาทาสัตุกรรมนาสิกาโรทัพัสิสามีเตเอวัมหันเตติ้อเตปิคุภะกวาโตปัญจะโซสุงทคกวาเอตัดโวจะติโลกรรมุกัสสามียัตถภูมาตตาสิตาสิเยสิตาคิริฆพรังปะหิตตาสมาหิตาปุทุสิหวัสลีนาโลมะหังซาภิสัมพโนโอดาตม

ทาภิกโวเยวะหังกิติสัมมิคีราเหณุปุปโสสัสตาสหัสสาวิยาคาภูมิกาปิละวัตถวาอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตเยสัสสิโนโมดามนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังฉาสหัสสาเหมาวตายาคานาตตวันนีโนอิทิมันโตชิติมันโต วนนวันโตยสัสสิโนโมดามนาภิกษมุงภิกขุนังสมิเตงวันังสัตตะคีราติสหัสายยข้านาณตะวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมดามนาภิกษมุงภิกขุนังสมิเตงวันังอิเจเตสละสสหัสสัยยข้านาณตะวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมดามนาภิกษมุงภิกขุนังสมิเตงวันังเวสามิตาปัญจสตายข้านาณตะวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมดามนาภิกษมุงภิกขุนังสมิเตงวันังกุมฮิโรราชคาหิโกเวปุระสัน เวสนังพิโยนังสัตตสาสังยคะนังปียีรรปัสเตกุมฮิโรราชขาฮิโกโซปะขาสมิติงวันังปุริมันจัติสังราชาทตาะโทตัสาสติขนะพนังอธิปติมหาราชายสสิโซปุตตาปิตาสบาหาโวอินทานามามหาพลายทีมันโต ชุติมันโตวันนาวันโตเยสัสติโนมดามนาภิกษุมุงภิกขุนังสมิติงวันังทักขินันจดิสังราชาวิรุณโหตปัสสะสติกุมภันธนานัตถิปติมหาราชายสัสสโสปตปิตาสบาฮาโวินทานามามหาภะไลทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเยสัสติโนมดามนาภิกษุมุงภิกขุนังสมิติงวันังปัชชะจัดติสังราชาวิรุปะโคปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสโสปตปิตาสบาฮาโวินทานามามหาภะไล อิทิมโตชติมันโตวันนาวันโตเยสัสสิโนโมดามนาภิกษามุงภิกขุนังสมิติงวันังอุตตรรจดิสังราชากุเวโรตับสะสะติอยากข้านังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตาสบาหาวอินทานามามหาภลายอิทิมโตชติมันโตวันนาวันโตเยสัสสิโนโมดามนาภิกษามุงภิกขุนังสมิติงวันังปุริมาทิสังทัตตารถโททกิเนนาวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปโคกุเวโรตรังดิสังจตารวเตมหาราชาสมันตาจตุโรดิสัทธรัตละมนาอัทั้งโซวันเอกปิละวั ทเวเตสังมายาวิโรดาสาภูวันจันนิกาสทามายาคุเดนดูเวนเดนดูวิภูจะวิภูโตสหจันโนกามเสดโทษจากิณุขันธุนิคันธุจะปัมมาโดโอปมมัญโยจะเดวสุโตต่ำเดวสุโตจะมาตรลิจิตาเสตโต จิตตเสโนจขันดาโบนาโลราชาชโนสะโพอาคูปัญจสิโคเจวติมบรูสุริยาวัชสะยเอเตจเนจราชาโคนดบาสาราชพีโมดามานาภิกามุงบิคุนังสมิติงวนังอาทะคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลาสตราอาคูปายคาสาหยาเตพียามุนาทตารัตถะจะอาคูนาคายาสิโนเอราวันโนมหานาโคโซปะคาสมิติงวนังเยนะคาราเชสาฮาสารันเตติภาธิชาปิขิวิสุทธาจักรเวหายาซาเตวนามชปตาจิตรัสปนาอิตเตสานาม um อภัยยันตธานะค่ะราชานามาสิสุปนตโตเขมามากาสิพุทโธสันหิวาจายู่ปวะภัยันตานาค่ะสุปนัสราณามังสุบุดังสิตาวชิระเทนาสมุดังอสุราสิตาภัตตารวาสวัสดเซเตอิทิมันโตยสัสสินโอกาลกัญชามหาภิสมาอสุราดานเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจ่พระหราโดนมจิสหัสตัญจับริปุตานังสัเบเวโรจนามากาสันในตวะเบลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมัยโยดานิพานันเตผิดผู้นางสมิติงวะนางอภูจเดวะปทวิจเตโชวายุตดาขมุงวรุณาวรุณาเด วาสมโสดเดชสัตสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเดวายาสัสนโนดัเสตเตดัสรากายาสเบนะนัตวันนิโนอิธิมันโตยุคชิติมันโตวันาวันโตเยสัสนโนโมดามานาภิกขามงภิกขุนางสมิตเองวานังเวนดูจะเดวสาอริจะาศมาจะดเวยามาจันดาสุปนิสาเดวจันดามาคูปรากิตาสุริยสุปนิสาเดวสุริยมาคูปรากิตานัคตานิปรากิตวะอาคูมันดาวลาหกาวะสุนังวัสโวเศธโธสโกปะคะปุรินาโดดัเสตเตดัสรากายาสเบนะนัตวันนิโน อิทิมันโตชติมันโตวันนาวันโตเยสัสโนโมดามนาภิกษามุงวิกุหนังสัมิติงวันังอาธาโคสาภูเทวาชลามขิสิขารีวอาริทกกาจโรชาจะอุมาปุภานิพาสินโนวรุณาสาธมมัจจะจุตตาเจเนชกาสุเลยะวิจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนดัสเทเต่สากายาสเบนานัตวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนาวันโตเยสัสโนโมดามนา อภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสมนานมหาสมนานมนุสามนุสย์ตัมาคิทาปดูสิกาอาคูอาคูมโนปดูสิกาอาทาคูหาริโยเดวายเจาโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเดวายสัสสิโนดัเซเตดสรากายาสเบนะนัตตวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเยสัสสิโนโมดามนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสุกากาลุมหะอรุณาอาคูอาคูเวขาณัซ่าสหโอดาตะไคห้าปะโมคาอาคูเดวาวิจักขนาสัทธามัตตาหราคะมิสกา จายสัตสิโนท่านนยังอาคาปัชุนโนโยดิสาผิวสติดาเซเตตศระกายาสเบนะนาตวันิโนอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตเยสัตสิโนโมระมานาภิกามุงภิกขุนังสมิเตงวานังเข้มมีอตุสิตายามากัตฐากาจะยสัตสิโนลำพิตกาลามาเสทาชตินามาจะอาสวะนิมานารตินโนอาคูอาท้าคูปะรินิมิตาดาเซเตตศระกายาสเบนะนาตวันิโนอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตเยสัตสิโนโมระมานาภิกามุงภิกขุนังสมิเตงวานังสัตแพทเตเดวานิกา ายสเบนานัตตะวนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะปะบุธชาติมขีหลังโอคตินนัมนาสวังดะเคมโมคตรังนาคังจันดังวอสิตาสตังสุปรามาปรมาโตจะปุตรัยธิมโตสหัสั้นนางกุมารติโสจะาโสปะขาสัมติงวนังสหัสัพพรมะโรกานังมหาพพรมาปิติทติอุปปโนชติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสถาอิสราคุ เจกกวสวาตินโนเตสันจามชิตตวะคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเบอภิกันเตสินเดเดเวสบรามเกมาราเซนาภิกามีภสษากันสาบันดียังเอธาคันธาพันธาราเคนาพันนาทัวสมันตาปริวารเรธามาวมุจิทาโกจินังอิติตถามหาเสนโนการหาเสนนางเปสยย ปานีนาตัลมหันจารังกตวานเพระวังยท้าปาวุสโกเมโคทนาันโตสวิชโกตัดาโซปจุดาวเตสร้างคุโธอาศยมุสเสตันจสบังอภิญญายาววะคิตวานจักขุมาตโตอามันติยิสธาสาวเกซาเสนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถิคโวเตจอาตปะมะการงสุตตะวพุทธะซาสานังวิตาราเคหิปกกามุง เนสังลมัมปินชยุงสเบวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสินโมดันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาเตแปดบทสวดธรรมจักกับปวัตนสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยังภควาบารันนาสิยาวิหารตีอิสิปตนีมิคดาเยตัตตะโคภควาปัญจวเคียร์พิขอมันเตสิ ดูเวมพิเขเวินตบบัชิเตนาราเซวิตตบาโยจียงกามิสุขะกามสุขหลิกานุโยโคลมีโนคามุปุชเชนิโกะนาอาริโยนาทัสสนิโตโยจียงอัตตกิลมัทธานุโยโคลดูโคอนาริโยนาทัสสนิโตเอเตเตพิเขเวอุปอันเตนุปคามามาชิมาปฏิปรารถตาคาเตนาพิสัมมุทาจากขุการณียะนักกรณิอุปสมัยยาพิญญาญสัมบดายานิพานายาสังวตาเตกาตามาจารซาพิเขเวมาชิมาปฏิปรารถตาคาเตนาพิสัมมุทาจากขุการณียะนักกรณิอุปสมัยยาพิญญาญาสัมบ อาิยนิพพานาริยสังวตตติอายะเมวะอริยะอัทขังกิโกมะโคสะยติทางสมาธิทฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายมสัมาสติสัมมาสมาธิอายังข้อท้าพิคเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจากขุกรณียานากรณียุปัสสไมยะพิญญาสัมโพธายานิพพานายสังวตตติอีดังข้อไปนะพิคเวดูข้างอริยสัจจังชาติปิรุคขะชราปิรุขะมารณามปิรุขางโสกัปปริเดวะดูขะโดมนาสปดูา ปิเยหิสร้าปโยโคดูโคปิเยหิวิปโยโคดูโคยังปิชังนาลาพติต่มเป็ดูคังสังขิเตนะปัญจุปาระนะคันธหาดุขาอีดังข้อปนะหาพิคเวรุขะสมุทรโยอารีสัจังยายังตานาปนบนพวิการันดีราคะสาขตาตัตตระตัตตราพินันทิ่ีิสัยดิทางการมาตานาภวตัตหาวิภวตัตหาอีดังข้อปนะหาพิคเวรุขะนิโรถหอารีสัจัง โยตัสซาเยวตันหะยะอเซสสวิราคานิโรทจะขอปฏินิสโคมุติอนาลโยอีดังขรอบปนญหาพิฆเวรุขานิโรทขามินนปฏิปราริยสัจจังอายเมวะอริย์ทั้งขิโกมะโคไสยธิทังสมาธิฏิสัมมาสังกัปโปสัมมาวจจะสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีดังดูข้างอริสัจจันติเมพิฆเวปุเบอนันุสเตสุทธเมโสจารคุณทปาทย่นังทปาทิปัญญทปาที่วิชาวทปาทิอโลโกุทปาทิ ตังโคเป็นในทางทุกขังอริยสัจจังปริเยนติเมพิคเวปุเบลอนันตุสติสุธเมโสจักุงถปาทิยานังถปาทิปัญญถปาทิวิชาวถปาทิอโลโกถปาทิตังโคเป็นในทางทุกขังอริยสัจจังปรียาตันติเมพิคเวปุเบลอนันตุสติสุธเมโสจักุงถปาทิยานังถปาทิปัญญถปาทิวิชาวถปาทิอโลโกถปาทิอีดังทุกข้สมุทัยอริยสัจจังติเมพิคเวปุเบลอนันตุสติสุธเมโสจักขุงถปาทิยานังถปาทิปัญญถปาทิวิชาวถปาทิอโลโกถปาทิ ต่างโ้อปน,นีดังลูกข้าสมุทรยวยอริยสัจจังปะหะตระพันเตเมพิขาเวปุเบอันนุสตเตสุธเมโสจาพุขธปาธิยาณุธปาธิ ปัญญาธ้าปาทิวิชาธ้าปาทิอารลโกธ้าปาทิตามข้อปฏิทานทาลูกข่สมุทรยโยอริยสัจจังพังหินันติเมพิคเวปุเบอนันนุสตเตสุธเมโสจากคงธ้าปาทิ่ยานังถ้ปาทิปัญญาธ้าปาทิวิชาธ้าปาทิอารลโกธ้าปาทิอีดังลูกข่านิโรธอริยสัจจังติเมีพิคเวปุเบอนันนุสตเตสุธเมโสจากคงธ้าปาทิ่ยานังถ้ปาทิปัญญาธ้าปาทิวิชาธ้าปาทิอารลโกธ้าปาทิตามข้อปฏิทินดังลูกข่านิโรธอริยสัจจังสจิกัตตาพันติเมีพิคเว ปุบรัตนุสเตสุธเมโซจากุงทัปาที่ยะนาถปาทีปัญญาทัปาทีวิชาวทปาทีอโลโกทัปาทีตังขคบปนิทางทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจจิกกัตติเมสพิเขเวปุบรัตนุสเตสุธเมโซจากุงทัปาที่ยะนาถปาทีปัญญาทัปาทีวิชาวทปาทีอโลโกทัปาที่อีดังทุกขนิโรธอีดังทุกขนิโรธคามินีปฏิปดาอริยสัจ จันติเมเวิิเวปุบเบอนันุสเตสุธเมโซจากคงตปาที่อนังทปาที่ปัญญาทปาที่วิชาทปาที่อโลโกทปาที่ตัง้อปณิดังทุกขัน,นิโรธาาม,มีปฏิปราอเรัจ,จังภเวตพันติเมเวิขเว ปเบอนันต์สตสุธเมโุจากุงทปาที่ยนังทปาที่ปัญญาวทปาที่วิชาทปาที่อโลโกธทปาที่ต่างครบปณญีดังทุกขนิโรธคาขามินิปฏิปราริยสัจจังพวิตันติเมพิคเวปูเบอนันต์สตีสุธเมโซจากุงทปาที่ยานังทปาที่ปัญญาวทปาที่วิชาทาปาที่อโลโกธทปาที่ยาวกิยาวกิวันเมพิคเวอิเมสุ จตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังดวารดาซักกรังยทาพุตังยานาดาสนังนัสุวิสุทาอโหสีเนวตวะหังพิคเวสเดวะเกโลเกสมาระเกสบรามเกสัสสัมณ้าพรามณิยาปชัยยาเสเดวามนุสซาญานุตรังสัมมาสัมโพธิงเปสัมพุทโภปัญจยาเซิงยาโตจะขเมพิคเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังดวารดาซักกรังยทาพุตังยานาดาสนังนัสุวิสุทาอโหสี อาถ่าหัางพิฆาวเวสเดวเะเกโลเกสมาระเกสพระมเกสตัสสมนาพระมนิยาปชายาเสเดวะมนุษยายา อนุตรังสัมมาสัมโพธิอปิสัมพุทโธปัญจยาสิงยานจัปปนะเมตัสนอุทัปปาทากุปปเมวิมุตตอายมิติมาชาตินัธิดานิปุนาภวติอรมโมโจจพักขวะตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภพักวะโตภัสสิตังภินันดุงอิมัสมิจัปปนะเวยากรณสัมมิพัญญะเมในอายสมะาโตกุรัญญสวิระฉังวิตตมะลังธรรมจักขุทัปปาดิยังกิจิสมุทัยาธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันเตปะว่ตเตเตจักพักวะตาธรรมจักเก ภูมิมาเดวาสัตรูมโนสาเวสุงเอตัมพระวตาบารานสิยังอิสิปตเนมิขดาเยนุตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวติยังสามเนนวาปรามเนนวาเดเวนวามาเรนวาปรามุณาวาเกนจิวาโลกาสมินเตภูมินังเดวานังสตังสตวาจาตุมหาราชิกาเดวาสัตรูมโนสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเดวานังสตังสตวาตาวติงสาเดวาสัตรูมโนสาเวสุงตาวติงสานังเดวานังสตังสตวา ยามาเดวาสัตตมนุสาเวสุงยามานางเดวานางสัตดังสตวาตุสิตาเดวาสัตตมนุสาเวสุงตุสิตานางเดวานางสัตดังสตวานิมมานรตีเดวาสัตตมนุสาเวสุงนิมมานรตินางเดวานางสัตดังสตวาปรณีมิตวสวัตตีเดวาสัตตมนุสาเวสุงปรณีมิตวสวัตตินางเดวานางสัตดังสตวา พระมกายิกาเดวาสัตตมโนสาเวสุงเอตัมภควตาบารานสียังอิสิปตนิมิขดาเยอนุตรังธรรมะจักกังปวัติตังปฏิวัติยังสมเนนวาพระมเนนวาเดเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนฑจิวาโลกัสมินเตอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหเตนะ ยาวะาบรมโลกาสัตวดวาวัคคชิอายัญจดัสสสาหสิโลกัาตุสร้างกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทีอปามโนจะโอลาโลวาโสโลกเกปตุระโหสิอติกรมวะเดวานังเดวานุภาวังอทหโคภะขวอุดานังดานเนเซอัญญสิวัตถภคกธัญโยอัญญสิวัตถภคกธัญโยเตอิติหิรังอายสัมมาตุโกธัญญาสัอัญญโกทัญโยตเววานามังโหสิติ ก้าวพุทธานุสติอิติวิโสภควาวะร่งสมมาสมุทโววิชาจารานะสัมปโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปริรสัทธามาซาติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาเตสิบธรรมานุสติสวะฆะต่อภควาตาธรรมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญจโกปจ,จตังเวทิตาโบวินยูหิติ สิบเอสังขานุสเตสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆเยียบปิปันโนภควาโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆเยียธิทางจตาริปุริสายุคานีอัถปุริสัพุคราเอสัพควาโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนนยโยทักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตรังปุญญะเกตังโลกัสสะติสิบสองสักตะวา สกัตตวพุทธรัตนังอสะทังอุตมังวรังหิตังเดวะมนุษานังพุทธเตเชนโสธินานสันตุปตะวะสเบรุขาบุปตะเมนตุเตสกัตตวธรรมะรตนังอสะทังอุตมังวรังหิตังเดวะมนุษานังพุทธเตเชนโสธินานสันตุปตะวะสเพพยาวุปสะเมนตุเตสกัตตวสังฆะรตนะโอสะทังอุตมังวรังอหุเนยังปัหุเนยังสังฆเตเชนโสธินานสันตุปัตตวัสเพโรคาบุปสะเมนตุเต สิบสามพระคาถาชินบัญชรชยาสนาคตาพุทธาเชาตวามารังสวานังจตุสจจสภังราสังเยปิวิงสุนาราสภาตานหนังการาทโยพุทธาอัตวิสตินายกาสเพปฏิติตาเมาหังมัทเกตเตมุนิสาราสเสปะปติตโตเมาหังพุทโธธรรมโธทวิโรจนเนสังคโคปติิโตเมาหังอุเรสภัขุนาการโ คารายเยเมอโนรูทเฮร์ิปุโตจัตักินเนกุนฮโยปิทิภากัสมิโมกาลโนจวามเกดาคินเนสวาเนเมหังอสุงอนันทลาหุโลกัสะโปจะมหานามอุพาสุงวามาโสตะเกเกสโตปิทิภากัสมิ่งสุริโยวะปะพังกาโลนิสิโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงข่าวกุมารกัสะโปเทโรไม่ให้สิจิตวะดะโกโซไม่ฮังวัดเเนนิจังปฏิท่าสิคุณาการโอปุญโญอังคุลิมาโรจะอุปะลินันอร์ซิวาริเทราปัญจายเมชาตานารเตติลกาบมาเซซาสิติมหาเทรวิชิตาเชนสาวกาเอตาสิิต เอตาสิติมหาเทราชิตาวันโตชินโนรรซาชาลันตาศิลเตเชนาอังคามังเคสุสั้นทิตารัตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตตสุตการธาชัดขังปัจชโตอาสิวาเมอังคุลิมาและกันขันธโมระปริตันจะ อาตาณติยสุตตกังอากาเซชะทนังอาสิเซซาปาการะสันทิตาชินานาวะรังยุตตาสตปาการะลังกตาวัตปิตาดิสันชาตาภะฮีราชตุปันดาวะอาเซซาวินายังยันตุอนันตชินาเตชะสาวะสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินาปัญชรามชัมหิวิหารันตังมหิตาเลสธาบาลินตุมังสาเบเตมหาปุริสาสภะ อิเจวมันโตสุขุโตสุรโคชินานุภาเวนาชิตตปัทโวธรรมานุภาเวนาชิตาบริสังโฆสังขานุภาเวนาชิตันตารายโยสัทธมานุภาวะปาริโตจารามิชินัสปัญเชรติ1สี่บทสวดภาหุงมหากา อาหงสาสมภพินิมิตสาวุธันตังคลีมเมฆาลังตโคโราสเซนมารางาาธานาธิธามวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะพวตเตเชมังขลานิมาราติเรกัมพิโยชิตสาภรตัตเตงโครัมปนาละกมมะขมัทยัคขังขันตีสุทัน ตวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสะโพตุเตชยมังคลานินนาลาคิลิงขชวรังอติมัตภูตังทาวาคิจักกัมสนีวัสทารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะโพตุเตชยมังคลานิอุคิกตคะคมติหัทัสุทารุนันตังทาวันตโยชนะปะทัง ปุรีมาลวันตังอิติพิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชสาโพตุเตชยมังคลาอนิกตวานกกัตมุธารังอิวะคับพินิยาจินใจยทุทวจนังชนกายยามเชสันเตนะโสมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชสาโพตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายามติสัจตวารเกตุงวาราพิโรปิตมนังอติอันทะพุตังปัญญาปฏิปัชฉลิโตชิตวามุนินโทตันเตชสาโพตุเตชยมังคลานินันโทปนันทะพุชขังวิพุตังเมหิติง เตนะเทระพุชเคณทมาปยันโตอิทูประเทศสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชัสาโพตุเตชยามังคลานิโทคาทิติพุชเคณสุธาธะพระพรมังวิสุทธิเชตเมติปกาพิธานางยานาคาเทนวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชัสาโพตุเตชยามังคลานิเอตาปิพุทชยามังคลาอัตคาทายโยวาจโนทินติเนศรเตมตันทีตวานันต์เกวิวิธานิจุปัตวานิโมครังสุครั้งอธิกมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพา,านินางปุเรตวะปารมีสัพพปะปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตเยันโตโพธิยามุเลสกยนานัง นันทิวัฒโนเอวังตวังวิเชโยโหหิเชยาสุเชยมังคเรอปราชิตปันลังเกสีเซปทวิโปคะเลอภิเซเกสาภพุทธานังอัปคัปปโตปโมติติสุนัตตังสุมังคลังสุปัพพาตังสหุติตังสุขโนสุโมหุตโตเจสุยิตทั้งพรำมจาริสุปทาขีนางไกยกรรมมังวาจารมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกรรมมังปนิทีเตปทาขีนาปทาขีนานิกตะวานรพันตเท อากิเนพตุสบมังคลังระคัตุสบเดวตาสัพุทธานุภาเวนะสธาสุธีพวันตุเตภวุสบมังคลังรัตุสบวสวพมานุภาเวนะสธาสุธีพวันตุเตภวุสบมังคลังรัตุสวสัพัวะสาสุธพะวสัาวนุาวัานุเต ยาเดวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะเิงตาธรรมธาตาธรรมธาเนนาพวันตุปุชิตาโสทิงกรรนติทวิหารัมณทะเลเทราจมชานวกาจะพิคโวสารามิกาธนาปฏิอุปัสกาการมาจะเนสนิคมาจะอิสราสปานอภูตาสุขิตาพวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจานเดสั่มภาวะสังเสตชะตาทวบปฏิกานิยาในการธรรมวรังปฏิจเต สเบปิดุขาสักโรตุสร้างขยังทาตุจีรังสตังทมโมธรรมัาราจปุคลาสังโคโหตุสมโควะอัทยาจหิตายจะอัมให้ราคตุสัตถโมสเบปิธรรมจาริโนวุทึงสัมปะปุเนยามะทเมอริยาปเวดิเตปัสสนาโหตุสเบปิปานิโนพุทธาสสเนสัมมาทารังะเวชันโตกาเลเดวโอปวัสตุวุทิภาวายะสัตตานังสมิดังเนตุเมดานิงมาตาปิตาจัตตารัชงนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังทเมนาราชโนปัชฉังรักขันติสัปปะดา สิบหกเดวตาอุโยชนะคาถาดุขป e ัตตาจนิตดุขาพยาปตาจนิพยาโซกัปปตาจนิโซกาก้นตุสเบวิปานิโนเอตาวตาจำใหหิสัมปตังปุญญสัมปดังสเบเรวานุโมเันตุสภสัมปติสิริยาดานังททานตุสัทายาสีลังรักขันตุสบาราภาวนาภิรตาหุนตุกัชันตุเทวตาคาถาสิบเจ็ดสุมังคลาคาถา โอตุสบังสมังคลังรักขันตุสับเปเรวตาสัพพบุธานุภาเวนะโสที่หุนตุนิรันตารังโอตุสบังสมังคลังรักขันตุสับเปเรวตาสัพพบุธานุภาเวนะโสที่หุนตุนิรันตารังโอตุสบังสมังคลังรักขันตุสับเปเรวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทีหุนตุนิรันตารัง สัพเพปุทธาภรปตาปเจกานันจะยังบาลังอรหันตานันจะเตชะนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพปุทธาภรปตาปเจกานันจะยังบาลังอรหันตานันจะเตชะนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพปุทธาภรปตาปเจกานันจะยังบาลังอรันตานันจะเตชะนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพปุทธาภรปตาปเจกานันจะยังบาลังอรันตานันจะเตชะนารักขังมันธามิสัพพโสสัพเพปุทธาภรปตาปเจกานันจะยังบาลังอรันตานันจะเตชะนารักขังมันธามิสัพพโส สัพเพพุทาภรปตาปเจกานันจะยังบลังรันตานันจะเตชนารักขังบรรทามิสัพพโซสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังบลังรันตานันจะเตชนารักขั้งบรรทามิสัพพโซสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังบลังรันตานันจะเตชนารักขังบรรทามิสัพพโซสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังบลังรันตานันจะเตเชนาร ประคั่งพันธามิสัพพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอะนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงส์งแห่งการบูชาพระรัตนาตายด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพอใ้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระพิตายอดสถิีเหรียญยอดสถิีเหรียญว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปีียมด้วยอนุภาพแห่งพระบผลิตจงสําเร็จศักดิ์สิทธุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเ,เกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตาภาวนาขอนมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจงปลดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเร็จรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญายาณและเจริญด้วยจตุระพิธภพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะพละเทินขออนุมโมทนาบุญกับครอบครัวยจสถิทุกท่าน